ใครบ้างมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้ ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่างที่บอกนะคะพี่ป้าน้าหลายๆท่านเนี่ยสอบถามบุ๋มกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าใครบ้างนะคะที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนในรอบใหม่นี้นะคะอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.หรือว่าอสม.อสสเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ไหมนะเพราะว่าก็ได้รับเงินจากราชการหน่วยงานราชการนั่นเองนะคะตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าจะมีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้หรือไม่เนาะแต่ก่อนไปรับชมเนื้อหานะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นกลุ่มไหนบ้างที่มีสิทธิ์บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะซึ่งกลุ่มแรกนั่นเองนะคะก็จะเป็นคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะอย่างเช่นนักศึกษาทหารเกณฑ์เนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะทุกคนรวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันกรรมการหมู่บ้านอสสแล้วก็อสมก็มีสิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีประกันสังคมทุกมาตราเนี่ยก็ลงได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น33 39แล้วก็40เนี่ยลงได้ทุกคนเลยนะแต่ว่ารายได้อะไรเงี้ยเฉลี่ยแล้วจะต้องไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะหรือว่าเป็นลูกจ้างแบบเหมาจ่ายรายวันนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะหรือผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เยียวยาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเราชนะบ้างคนละครึ่งบ้างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถได้นะคะรวมไปถึงผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการต่างๆของทางภาครัฐและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่อยู่ในกองทุนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นธกส.สหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะมันคนละแบบระบบกันนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับผู้ที่ประสงค์นะคะหรือว่ามีความต้องการที่จะลงทะเบียนในรอบนี้นะคะหากได้รับสิทธิ์แล้วจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสต่อไปได้นะคะยกเว้นเฟส5นี้นะคะยังแบบว่าใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะแต่หลังจากที่เราไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วแบบเราได้รับสิทธิ์นะคะก็ถ้าเกิดว่ารอบต่อไปเขาแจกคนละครึ่งเฟส6เฟส7เฟส8อะไรเงี้ยเราก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้แล้วนะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนค่ะสำหรับคนที่ ไม่สามารถลงทะเบียนหรือว่าไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเลยนะคะ นั่นก็คือข้าราชการที่บรรจุนั่นเองนะคะ อย่างเช่น นักการเมืองหรือว่าหมอพยาบาลคุณครูอะไรตำรวจทหารอะไรอย่างนี้นะคะ นักบวชแล้วก็รวมไปถึงนักโทษเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กลุ่มที่กล่าวมานั้นนะคะ ที่ผมบอกไปก็คือลูกจ้างเหมาจ่ายนะคะ รายได้ต้องเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะ และข้าราชการรวมไปถึงผู้รับบำเหน็จบำนาญนักบวชรวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีนักพรตนักโทษรวมไปถึงผู้ต้อง กักขังแล้วก็กักกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในสถานสงเคราะห์เนี่ยก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองนะคะ ตามหลักเกณฑ์เนาะที่ทางรัฐบาลเขาตั้งขึ้นมา อันนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกันไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่แบบว่าสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมกับบุ๋มเนี่ยสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะ บางคนก็แบบน้อยใจว่าบุ๋มไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะไรอย่างนี้ <laughs> บางทีมันก็ไม่เห็นจริงๆนะ มันแบบว่ามันจะเห็นแต่แบบคอมเมนต์ที่บอกแบบนี้แหละว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่บุ๋มไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะ แต่ส่วนคอมเมนต์ที่ถามแบบพิมพ์ยาวๆอะไรมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเห็นนะทุกคนไม่รู้เป็นไรนะ ไม่รู้แบบงงกับเพจเหมือนกันงงกับ Facebook เหมือนกันโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ